สวัสดีสวัสดีเธอจ้าสวัสดีสวัสดีเธอจ้าประเดี๋ยวจะพาเธอไปดูหับ
ว้ายไปดูหำได้ไงบ้าเขาเป็นผู้หญิงพูดงั้นได้ไงอะ
น่าเกลียดเนาะ
โอ้ดูสิเขาอายกันหน้าด้านหมดแล้ว
หน้าแดง
หน้าแดง
พาไปดูหนังไอ้หนู
ดูหนังตัวเอง
สวัสดีสวัสดีเธอจ้า สวัสดีสวัสดีเธอจ้าประเดี๋ยวจะพาเธอไปดูหนัง
อมถนนเยาวราชดีจังถนนแข็งจังชุ่มฉ่ำถูกใจ
โอ้โหอีนี่ก็ไม่ได้ฟังเสียงเหนือเสียงใต้เลยออกมาก็อมส่งเดชไปได้ยังไง
แล้วอมอะไรล่ะนะ
หมากหอมเขาไม่ได้โฆษณาแต่เราบอกให้หมากหอมเยาวราช
อ๋อ ตัวเองร้องมาใหม่
สวัสดีสวัสดีเธอจ้าประเดี๋ยวจะพาเธอไปดูหนัง
อมมาหอมเยาวราชดีจังมาหอมเย็นจังชุ่มฉ่ำถูกใจ
ขอบเตียงขอบเตียงเธอจ้า